สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ run สคริปต์ให้ดูก่อนเลยนะครับผม ปุ๊บระหว่างรอมาเขา run นะครับผมก็จะอธิบายไปนะครับเราก็จะใช้หลักการง่ายๆนะครับในการ ping เช็ค Network ของเรานะครับว่า up หรือ down นะครับผมเห็นไหมฮะ ถ้า Network Up นะครับเราก็ส่งไปแจ้งเตือน down เราก็ส่งไปแจ้งเตือนนะครับหรือว่าส่งมาถี่ไป เยอะไปก็แล้วแต่เรานะครับผมว่าเราอยากสนใจตัวที่ down หรือตัวที่ up นะครับผมหรือทั้งหมดก็ได้นะครับผมผมก็จะใช้หลักการง่ายๆนั่นคือการ ping นะครับผมถ้า ping ผ่านก็ up ping ไม่ผ่านก็ down ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมลองจำลองตัว IP มา3 IP นะครับผมก็นี่ up up down นะครับผมโค้ดของเราก็มีไม่เยอะนะครับผมแทบจะใช้ต่อจากครั้งที่แล้วได้เลยนะครับแต่ผมจะไม่พากลับไปดูคลิปที่แล้วผมจะพาทำใหม่ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลบ ทั้งหมดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันผมก็เอาตัว trig ของEP ที่แล้วนะครับผมมาไว้เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับเราแค่จะเพิ่มในส่วนของการเช็ค Network เข้ามา แล้วก็แจ้งเตือนไปเองเท่านั้นเองนะครับผม คลิปนี้ผมต้องให้เครดิตเลยนะมาคอมเมนต์ผม ดีใจมากๆเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม เบื้องต้นเนี่ย import os มาก่อนเลยไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็น library มาตรฐานของ Python อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมสร้างตัวแปร hostname ขึ้นมาก่อน1ตัว เอาไว้เก็บ hostname นะครับผมจะลอง fix เป็นเครื่องเดียวก่อนเนาะง่ายๆก่อนเนาะเป็น 8.8.8.8 ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวก IP ของสวิตช์เราก็ได้ IP ของเซิร์ฟเวอร์เราก็ได้นะครับที่ใช้การ ping นะครับผม โอเคนะครับผมสมมุติเรามี hostname แล้วเราจะต้อง ping ไป IP นี้นะครับผม เรามาเขียนฟังก์ชันกันนะครับผมสำหรับการเขียนฟังก์ชันใน Python ก็ปึ๊บ ผมใช้ชื่อว่า check network แล้วกันนะครับผมรับพารามิเตอร์มา 1 ตัวก่อนนะครับผม hostname นี่แหละรับ hostname นี่แหละเข้ามานะครับผม ผมจะให้เขาทำอะไรดีนะครับผมจะให้เขาเช็คนะครับผมจะให้เขาเช็คเนาะ ก็คือ ผมก็สร้างตัวแปรมาอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า response นะครับผมเอาไว้เก็บค่าว่าเช็คผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม เท่ากับ os จุด system เราก็จะใช้คำสั่ง command ได้แล้วเหมือนเราเปิด cmd ตรงนี้เลยนะครับผมเราจะใช้คำสั่งว่าลบ ping เนาะ เว้นวรรคอย่าลืมเว้นวรรคนะครับผมตามด้วยตัวแปร ก็คือตัวพารามิเตอร์ของเรา hostname ที่รับเข้ามา เมื่อ ping ไปเรียบร้อยแล้ว ping ไป hostname นี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีลบนะครับผมขออภัยนะครับผม โอเค เมื่อ ping ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเช็ค if นิดนึงนะครับผมว่า response เนี่ยนะครับผม มีค่าเท่ากับ 0 ถ้าเท่ากับ 0 นี่คือ ping ผ่านนะครับผมไม่พิมพ์ให้ดูเนาะ ผมอธิบายเลยนะครับผมถ้าเท่ากับ 0 เนี่ยนี่คือ up นะคือ ping เจอนะครับผมให้เขาทำอะไรนะครับผมถ้า ping เจอให้ทำอะไร ผมก็ให้ สร้างตัวแปรขึ้นมา1ตัวว่า ping status เนาะ เอาไว้เก็บค่าว่า network up network up เนาะ โอเคแต่ถ้าไม่ใช่ นะครับผมก็คือ else ถ้า ping ไม่เจอนะครับผมก็เอาตัวแปรเดิมนี่แหละ ping status นี่แหละ เท่ากับ network down network down นะครับผม ทีนี้เราก็ return ออกไป return ตัว ping status ออกไปนะครับผม ปุ๊บ โอเคเสร็จแล้วฟังก์ชันของเราง่ายๆโค้ดเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวผมขอ อันนี้เข้ามาเนาะจะได้ดู ง่ายๆนะครับ เราก็เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเรียกใช้ด้านล่าง เรียกใช้ฟังก์ชันตัว เช็ค Network เนาะเดี๋ยวเราพิมพ์ออกมาเลยนะครับพิมพ์ออกมาเลย พิมพ์ตัวฟังก์ชันอย่างนี้ได้เลยนะครับ เช็ค Network ใส่ hostname เข้าไปเนาะ ใส่ argument ให้เขา1ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราสั่งรันกันดูซิว่าได้หรือเปล่านะครับผม เขาก็จะ ping ไปเรื่อยๆเหมือนเรา ping ใน command พอ ping เสร็จปุ๊บ เขาก็ print network up เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ทีนี้แน่นอนนะครับเวลาเราถ้าเราดูแลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคงไม่มีเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวให้ดูแลนะครับผมคงจะมีเยอะแยะมากมายไหนจะเซิร์ฟเวอร์ไหนจะสวิตช์ โอสวิตช์ L2 สวิตช์ L3 เราอยากจะให้เขาทำงานเรื่อยๆนะครับผมเราจะมาเปลี่ยนตัว hostname ของเราตรงนี้กันนะครับผม ให้เป็น array แล้วกันนะครับผมจะได้ใส่หลายๆตัวเนาะแล้วเราใช้ loop check ใส่เป็น array ให้เขา 888 คือสมมุติว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 1 นะครับผม 192.168.0.1 เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 2 8.8.8.9 ผมสมมุติขึ้นมานะ ผมสมมุติขึ้นมานะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์ L2 อะไรก็ว่าไปนะครับ มีกี่เซิร์ฟเวอร์นะครับ สามารถมาเพิ่มได้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะนำโค้ดไปใช้เนาะ นะมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ 92.168.0.1 จุด 0.28 สมมุติเราใส่แค่ 4 ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเวลาทำงานเดี๋ยวจะรอนานนะครับผม โอเค เราจะให้เขาทำฟังก์ชันนี้ แบบใช้เป็น loop นะครับผม เป็น loop ก็ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกมาก่อนเนาะ ออกมานอกฟังก์ชัน เดี๋ยวเราพิมพ์ตรงนี้ เขียนใหม่นะครับ เรามาเขียน loop กันนิดนึงนะครับผม ผมก็จะใช้ loop เป็น loop for นะครับผม ง่ายๆนะครับ for ตรงนี้เราตั้งชื่อตัวแปรมารับค่า ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็นรอยไถ แล้วแต่เราตามใจเรานะครับผม for in อะไรนะครับผม เราจะเอาอะไรมา loop เราจะเอา host name มา loop เราจะเอา host name มา loop นะครับผม ปึ๊บ โอเค เราก็มา loop ตรงนี้ เราจะให้เขาทำอะไร เราจะให้เขาทำฟังก์ชัน พิมพ์ตัวนี้ไงนะครับผม ก็เอามาวางเลยนะครับผม ให้มันอยู่เยื้องๆกันด้วยนะ ให้เขาอยู่เยื้องๆกันด้วยนะ ทำฟังก์ชันนี้ใส่อ๋อ ตรง argument ใส่รอยไถให้เขานะครับ ตอนนี้ชื่อ host name เนี่ยเราถูกเก็บเป็นชื่อรอยไถแล้วนะ เขาก็จะทำงาน เขาก็จะ loop ไปเรื่อยๆ ลองรันดูนะครับผม ลองรันดู ไปตัวที่ 1 888 ping เจอ Network Up เห็นไหมฮะ 192.168.0.1 ไหน Network Up เห็นไหมฮะ อ้าว 8.8.9 โอ้ IP อะไรก็ไม่รู้ สงสัยแบบ down ไปแล้ว Request Timeout นะผม down ไปแล้ว แจ้งเตือนไลน์เดี๋ยวเราเอาไว้ทีหลัง นะครับผม เอาอันนี้ไปเจอ โอเค ก็ Network Down เห็นไหมฮะ อ้าว 192.168 เจอ ping เจอ Network Up โอเค ในส่วนของการ ping การ test Network เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะส่งเขา ไปแจ้งเตือนทางไลน์นะครับผม ถ้าท่านใดที่มีโค้ดคลิปเก่านะก๊อปมาใช้ได้เลยนะครับก๊อปมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดมาดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปใหม่พร้อมๆกันนะครับผม ให้เราเปิดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปขึ้นมานะครับ ตัว Line Notify นะครับ เราไปเอา Token ก่อนนะครับผม เรามีกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะ กลุ่มที่เราจะ ส่งไปแจ้งเตือนนะครับผม เราไปที่ Line ของเรา ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ ตัว Line Notify เนาะ ตัวนี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย Login Line ของเรานี่แหละนะครับผม ในเรา login มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้มาที่มุมขวาบนตรงนี้เนาะ กดหน้าของฉัน หน้าของฉันนะครับผมก็จะเจอ กลุ่มเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะเจอกลุ่มเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงไปด้านล่าง มาตรงออก Token เห็นไหมฮะ ตรงออก Token ตรงนี้นะครับผมปึ๊บ ให้เราเลือกกลุ่มนะครับผมให้เราเลือกกลุ่มตรงนี้นะครับเลือกกลุ่ม โอ้อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะผม search หาเลยได้ไหม อย่างเช่นผมจะแจ้งเตือนเขาไปในกลุ่มนี้นะครับผม ชื่อตรงนี้นะครับผมก็คือ ชื่อเวลาเขาส่งข้อความตรงนี้นะครับเห็นไหม ถ้าผมใส่ว่าแจ้งเตือนรอยไถลงไปเนี่ยเวลาเขาแจ้งเตือนเนี่ยเขาก็จะเป็นชื่อนี้นะครับผม เมื่อท่านใดใส่ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้กดออก Token มาเลยนะครับผมตรงนี้ผมไม่ขอออกใหม่นะ เพราะว่ามันทำได้ครั้งเดียวนะครับ Token เราเมื่อกดออก Token ไปแล้วเนี่ย ก๊อปมาให้เรียบร้อยนะครับก๊อปมาให้เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ของผมกดออกไปเดี๋ยวอันเก่ามันจะเป็นทับอันเก่าไม่ใช่ทับอันเก่าหรอก มันจะเยอะไปนะครับผมกลุ่มผมมีเยอะแยะนะครับผม โอเค สมมุติ เรากรอกเรียบร้อยกดออก Token เรียบร้อยได้ Token มา เก็บ Token ไว้ให้ดีนะครับมาขอใหม่ไม่ได้แล้วนะครับผม กดย่อไปนะครับผม เอา Token มานี่อย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับผมไฮไลท์ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชันสำหรับการ แจ้งเตือนกันนะครับผม ให้เลื่อนมาที่ด้านล่าง for in CheckNetwork ตรงนี้เนาะ ข้างล่างฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้เลยนะครับผม ก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาง่ายๆหนึ่งฟังก์ชันนะครับว่า notify line notify network แล้วกันให้สื่อความหมายหน่อยนะครับผม ค่าที่เราจะรับมาก็คือ host name แล้วกันนะครับเราจะให้เขา แจ้งว่า host name นี้ up หรือ down นะครับผมโอเค อันที่2เป็น status ก็ได้นะครับผม โอเคมาเลย ปึ๊บตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นคือเราเอา Token ประกาศตัวแปรว่า Token ก่อน แล้วเอา Token ของเรามาวางตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะ ตัวนี้นะครับผม วางเลย ปาบ ตัวที่2นะครับผม URI ก็คือตัว line notify นะครับผมเราให้เราไปดูที่หน้าเว็บได้นะ ดูที่หน้าเว็บได้ เขาจะมีline มี document บอกอยู่นะครับ มี document บอกอยู่ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับผม เห็นไหมเขาจะมีวิธีการใช้เขาจะสอนเราอยู่อัน Token ไม่ใช่ นี่ตัวนี้นะครับผมสำหรับการโพสต์เห็นไหมเขาให้ส่งเป็น method post ไปที่ URL นี้นะครับ เราก็ copy URL นี้มาเลยนะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ header นะครับที่เราจะต้องส่งให้เขาด้วยนะครับผม ตรงนี้ผมสร้างเป็น object เนาะ นี่เรามาดูตรงนี้ได้นะ ผมไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาเป็นตัวแปรแบบตามใจฉันเนาะ เราต้องส่ง header ให้เขาก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ request method ตรง header นะครับ ให้เราเขาต้องการ authorization นะครับผม มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ ตรงนี้นะครับให้เว้นวรรคด้วยนะครับ ตรงนี้เว้นวรรคด้วยนะครับ เว้นวรรคด้วยนะครับ แล้วเราให้เราเอา Token เห็นไหมฮะ มาต่อ มาวางต่อนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ เป็นการต่อ string ธรรมดานะครับ แต่ว่าเว้นวรรคด้วยนะครับ เว้นวรรคด้วยนะ โอเค ต่อไปนะครับ ข้อความนะครับผม message นะครับ ผมก็จะใส่ว่า เป็น message ตรงนี้นะครับก็ต้องตั้งชื่อให้ตรงกับเขาเนาะ นี่เขาต้องการพารามิเตอร์ว่า message เนาะ ส่งเป็น object ไปนะครับ ก็เท่ากับ เป็นข้อความของเราเลยนะครับว่าสวิตช์ตัวที่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ใช้เป็นคำว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วกันเนาะ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา บางทีเราเช็คสวิตช์ L2 ก็ใส่เป็นสวิตช์ IP ที่อย่างนี้ก็ได้นะครับผม IP อย่างนี้เนาะ เว้นวรรคสักทีนึงต่อด้วย string เราจะให้เขาแสดงข้อความว่า server IP hostname บวก status status เป็น message ส่งมาเป็น message ก็ได้นะครับผม ก็ใส่ status เลยนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องส่งค่ามาให้เขานะ hostname กับ status นะครับ เสร็จยัง น่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับของฟังก์ชันนี้นะครับ นั่นคือการส่งข้อความ สร้างตัวแปรขึ้นมาง่ายๆ 1 ตัวนะครับผม แล้วเราก็เท่ากับเลยนะครับผม request โอ้โห request ผมยังไม่ได้พาติดตั้งเลยใน EP นี้นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับผมกราบขออภัยด้วยนะครับ ให้เราติดตั้งตัว request กับ pyinstaller ด้วยนะครับผมติดตั้งอย่างไรนะครับ ก็เปิด command ขึ้นมา พิมพ์เลย <laughs> pip install requests ต่อด้วย pyinstaller ได้เลย พอดีว่าผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยเนาะติดตั้งตัว2ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง 2 ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค มาต่อกันนะครับ จบแล้วบรรทัดสุดท้ายนะครับผม ตรงนี้ <laughs> ขออภัยนะครับผม ก็อะไรครับ method post ใช่ไหม ส่งอะไรให้เขา ส่ง URI ให้เขา ตัว argument ตัวแรกเนาะ ตัวที่ 2 เป็นอะไรครับ เป็น header s เนาะ ไม่ใช่ตัวแปรด้านบนนะ เป็นชื่อของไอตัว header นะครับ เท่ากับตัวแปรด้านบน ที่ 3 นะครับผมก็จะเป็น data เนาะ ส่ง data เท่ากับ msg ส่งได้ไหม ใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเปิดไลน์ขึ้นมา ปั๊บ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 ซึ่งยังใช้ไม่ได้หรอกนะครับ เราต้องไปเรียกใช้ฟังก์ชัน notify นี่ก่อนนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้เลย ตรง if เลยนะครับ ตรงถ้าเราใส่ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้า network up ก็จะแจ้งเตือน ถ้าเราใส่ตรง else ตรงนี้ด้านล่าง ก็จะแจ้งเตือนนะครับผม แต่อย่าลืม argument ให้เขานะ เราเอาแค่ชื่อฟังก์ชันมาอยู่เลยเราใส่ argument ให้เขาด้วยเนาะ ตัวแรกก็คือ host name นะครับ ตัวที่ 2 คือ status เราใส่เป็นข้อความไปก็ได้นะครับ เป็น up อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอามาต่อ string อยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราเอา argument เข้ามาต่อ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> มัวแต่โม้ อันนี้ก็ก๊อปมาได้เลย ก๊อปมาได้เลยตัวเดียวกันอ้อเปลี่ยน status สถานะเขาหน่อยเป็น down อ้าว run ดูหนึ่งครั้ง อ้าว ping ไปแล้วหนึ่งที่ ping ไปแล้วหนึ่งอันปาบเรียบร้อยเซิร์ฟเวอร์ IP ปั๊บปั๊บปั๊บ up เซิร์ฟเวอร์ IP 192 นี่เนาะ up นะครับผม ต่อไป 8.8.9 กำลัง ping request timeout นะครับผม ก็ไม่น่าพลาดนะครับผม ไม่น่าพลาด จัดไปอย่าให้เสียนะครับผม โอเค เรียบร้อย อีกตัวนึง อีกตัวนึงอ้าว เจอนะครับผม เจอ โอเคนะครับผม เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่เด้อนะครับผม โอเค ก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้เนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเขาเป็น เปลี่ยนจาก Python เป็นไฟล์ exe นะครับ แล้วเราไปตั้งค่าที่เซิร์ฟเวอร์กันให้เขารัน สคริปต์ตัวนี้ ซึ่งผมขอ แจ้งเตือนนิดนึงนะครับว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ตัวที่รันสคริปต์ down นะครับผม จบเลยนะครับผม จบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเราไปแปลงตัวนี้เป็น exe กันเนาะ โค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ง่ายๆนะครับผม ให้เราเปิดที่อยู่ของไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ ของผมอยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเนาะ โปรเจกต์ Python ตัวนี้เนาะ ชื่อไฟล์อะไร check network py ตัวนี้นะครับผม ให้เราเปิด command ที่ path นี้ขึ้นมา เปิด command ที่ path นี้ขึ้นมา ผมก็จะคลิกตรงนี้ แล้วผมก็พิมพ์ cmd โอเคนะครับผม ผมก็ได้ command ขึ้นมาแล้ว ให้เราพิมพ์คำว่า pyinstaller ตามด้วยชื่อไฟล์ ลบลบ onefile ลบลบ window เห็นไหมฮะ โอเค พิมพ์เลยนะครับผม ไม่ใช่ install ชื่อไฟล์เราก็คือ check network .py ลบลบ one file ลบลบ win o w e d enter เฮ้ย pyinstaller ไม่รู้จัก แหน่แง่ละ ผมพิมพ์ผิดนะครับผม installer เออ โอเค ไป แม่ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับผม <laughs> อ้าว ระหว่างรอนะครับผม เราตั้งค่าใน Windows Task Scheduler ก็จบแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ ระหว่างรอรันสคริปต์ให้ชื่นใจสักที โอ้ย เดี๋ยวค่อยรันตัว exe เลยแล้วกันนะครับผม ท่านใดที่จะ ไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะครับผมนำ source code ไปใช้เลยนะครับผมไม่ว่ากันเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับผม อ่ะเราได้ไฟล์ขึ้นมาแล้ว ไฟล์อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ disk check network ผมคลิกสักทีนึงไหมเอาให้ชื่นใจหน่อย มาแล้วนะ มาแล้วเห็นไหมไม่เจอนะนี่นะอันใหม่เนาะ สองทุ่มเก้านาที ตัวนี้นะครับสคริปต์กำลังรันอยู่เลยนะครับผม Request time out โอ้โห down แล้วเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เจ๊งเจ๊งโอ้นี่เจอ นี่เจอนะครับผม ดับโอเค very good นะครับผม เดี๋ยวเราไปตั้งใน Windows Task Schedule กันนะครับผม ผมก็มาที่ Windows Logo นี้เนาะ พิมพ์ว่า Task TAS ก็มาแล้วนะครับ Task Schedule มา ลุยกันอีกนิดเดียว โอเค ให้เรา new create task ขึ้นมา create แบบ advanced เลยนะ ไม่ต้อง basic นะ <laughs> create task ตรงนี้เลยนะครับผม ตั้งชื่อว่า check network แล้วกัน ให้สื่อความหมายหน่อยเนาะ description นะไม่ใส่ก็ได้ ไปที่ trigger นะครับผม trigger new นะครับผม โอเค ตรงนี้เนาะที่เราจะตั้งให้เขาทำงานทุกๆ กี่นาทีก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับผม แต่ในส่วนของผมเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูสัก1นาทีก่อนเนาะ ให้เรามาติ๊กที่ repeat task every ตรงนี้นะครับผม โอ้โห มี 5 นาที อ่ะ 5 นาที ทำงานกี่วัน infinity ไปเลย เช็คไปจนกว่าจะเจ๊งนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย ก็มีตั้งค่าแค่นี้นะ 5 นาทีนะครับผม 5 นาที แต่ผมคลิปผมคงจะอยู่ไม่ถึงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมพาตั้งแล้วกันนะครับผมมาที่ 5 นาทีเนาะ แล้วแต่เราว่าเราจะให้เขาเช็คถี่ขนาดไหนนะครับผมกดโอเคเลยนะครับผม ไปที่ action นะครับ action new เลยนะครับ new เลย โอเค ตรงนี้นะครับให้เราเลือกสคริปต์ของเรานะครับผม ผมก็จะเบ้า ผมก็เอาอย่างนี้ได้เลยนะ ผมก็ผ่านตรงนี้ หรือว่าจะค่อยๆกดหาก็ได้นะครับผมค่อยๆกดหาก็ได้ โอ้ มาอยู่แล้วนะครับผม ก็เลือกสคริปต์เช็ค Network ของเราที่เราแปลงเป็น exe เนาะ ปาบ ปาบ กดโอเค ปาบ เรียบร้อย เสร็จแล้วทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรออีก 5 นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะคลิกขวา run ทางลัดตรงนี้เลยนะครับผม run เลย ปาบ นี่เนาะ เสร็จไป 1 แจ้งเตือนไป 1 นะครับผม 2 นะครับผม โอ้อันนี้เจ๊งแล้วเซิร์ฟเวอร์ down แล้ว รีบแก้ปัญหาเลยนะครับผม รีบแก้ปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยว user ก็จะโทรมาเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ด้านล่างเนาะ ก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมและคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมขอบคุณครับ